ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น บี จี Leo Bangkok Airways โว เมืองไทยประกันชีวิต Stanley Plan B โรงพยาบาลแมคคอมิก แม็กฟิตเนส แลคตาซอย การ์ตูนคลับชาแนล สาริการีโนเวชั่น และโตโยต้าริช
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
โอ้นี่ครับผู้ชมก็วันนี้ผมอยู่กับน้องบอกว่าเป็นนักเตะดาวรุ่งนะฮะเมื่อกี้นับอายุดูนี่เกือบจะเป็นลูกผมได้เลยนะฮะกับน้องปอนธนพงษ์บุญทัพนะฮะโอเคครับผมจะมือดีครับโอ้โห
ครับ
ต้อนรับเข้าสู่ถ้ำเสือพยัคฆ์ล้านนานะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นการขึ้นเหนือครั้งแรกเลย
ครับ
นะฮะ กับเด็กหนุ่มอายุ ยี่สิบสอง ปีนะการผจญภัยก่อนหน้านี้ทราบมาว่าก็โอ้เล่นมาหลายทีมอยู่เหมือนกันแม้ว่าจะยังอายุน้อยอยู่อ่ะเล่าฟังหน่อยว่าพื้นเพเป็นคนที่ไหนครับ
เป็นคนจังหวัดลพบุรีครับ
อืมก็คือเป็นคนภาคกลางนี่เอง
ใช่ครับ
นะฮะมาจริงจังตอนไหนที่คิดว่าเออควรจะยึดเป็นเป็นอาชีพอะไรนะ
ก็ประมาณมสองมสามก็เริ่มจริงจังขึ้นแล้วครับแล้วก็ได้ได้ไปคัดที่ปทุมคงคามาก่อนครับ
อืม อืม อ๋อ
ครับ
คือคงจะเริ่มจากจากตัวโรงเรียนก่อนเหมือนทั่วไปนี่แหละ
ใช่ครับใช่ครับ
พอไปคัดที่ปทุมคงคาแล้วเป็นยังไงครั้งแรกตอนนั้น
ก็ติดก็ดีใจมากเลยครั้งนั้นเพราะว่าได้เข้ากรุงเทพครั้งแรก
อืม โอ้โห เรียกว่าชีวิตเปลี่ยนไปเลยเพราะว่าต้องไปอยู่ไปเรียนอะไรที่นู่นเลย
ใช่ครับก็
นะฮะ
เหมือนไปตัวคนเดียวครับห่างพ่อห่างแม่ไป
อืม ดูฮะคุณผู้ชมเรียกว่าเส้นทางลูกหนังนี่เริ่มตั้งแต่อายุยังน้อยเลยทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วมากนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
สโมสรที่เซ็นสัญญาจริงๆเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย ที่ไหนตอนนั้น
เออเป็นปทุมธานี เอฟ ซี ครับ
อือฮึ
ก็ตอนนั้น รู้สึกเป็นอาจารย์อรุณตุลรัตนกุล
อืม
เป็นโค้ชอยู่แล้ว
อือฮึ
ตอนนั้นผม ติดนักเรียนรอบแคมป์เลยนะครับแล้วหลังจากนั้นก็หลุดหลุดรอบแคมป์มาแล้วแกก็ได้โทรหาให้เข้าไป
อือฮึ อือฮึ อื ม
คัดที่นั่น
ตอนนั้นที่น้องปอนเล่นครั้งแรกเนี่ยก็ยึดตำแหน่งกองกลางนี่แหละ
ใช่ครับเป็นกองกลางบางทีก็สลับไปเล่นเซนเตอร์
อือฮึ
ครับ
คือ เท่าที่ผมสังเกตดูนะผู้ชมคือน้องปอนเนี่ยจะเป็น คนที่ตัวใหญ่มากคือเทียบกับในอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน
ครับ
นะคือค่อนข้างจะมีสรีระที่แบบโอ้โหถือว่าได้เปรียบเลยตอนนี้ก็สูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าได้ประมาณนั้น
ประมาณร้อยแปดสิบขึ้น
โอ้โหดูฮะแล้วก็ยังนี่ยังโตได้อีกนะ
ครับ
อยู่ปทุมนานไหม
ก็เล็กหนึ่งครับ
เล็กหนึ่ง
แล้วมีทางด้านอาแบก
อ่าครับ
เขาติดต่อมาให้ไปอยู่แล้วก็ได้เรียนฟรีด้วยครับ
โอ้โหนี่สายมหาลัยนะตั้งแต่คนนี้นะ
<laughs> ตอนนั้นเริ่มเข้ามหาลัยแล้วตอนนั้น
นะ อยู่อาแบกนี่นานไหม
ก็ เล่นอยู่เลกหนึ่งครับ
อืมได้เหนือ
แล้วอาจารย์อรุณเนี่ยย้ายไปรังสิต
อ่ะ
เอฟ ซี ครับ
โอ้โห
ก็ ไปร่วมทัพนะ
นะ
ครับ
ซึ่งการมาอยู่รังสิต เอฟ ซี นั่นเนี่ยก็ถือว่าเหมือนเป็นการเข้าสู่ รั้วของบางกอกกล๊าส เอฟ ซี ด้วยเข้าสู่รั้วของ
ครับผม
บี จี นะแล้วก็ได้รับการฝึกปรือฝีมือนะฮะพัฒนานู่นนี่นั่นอย่างเรียกว่าถูกต้องสมบูรณ์ตอนนั้นเรียกได้ว่า เริ่มที่จะแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะอยู่รังสิต
ครับ
เอฟ ซี ตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดน่าจะรุ่นราวคราวเดียวกับเอาหมายถึงร่วมทีมนะกับพี่ต้นทศพล
ใช่ครับ
พี่โน่ณัฐพลสุขชัย
ครับ ครับ
ทันใช่ไหมตอนนั้น
ทันครับ
เป็นไงบ้างตอนนั้นชีวิตช่วงนั้น
ก็ happy ดีครับพี่ก็รุ่นพี่ดูแลดีครับ
อือฮึ อยู่นานไหมรังสิต
โอ้ อยู่ได้ประมาณสามปีครับ
โอ้โหอาจจะนานที่สุดเลยมั้ง
ก่อนก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็นบางกอกกล๊าสบี
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ช่วงนั้นผมเจ็บครับ
อือฮึ
เอ็นหัวเข่าขาด
อืม
เจ็บไปปีหนึ่งเลยครับ
โอ้โหอายุยังแค่นี้อยู่เลยแต่ว่าเจ็บหนักเลยตอนนั้นเครียดเลย
ใช่ครับ โดนหนักมากโดนเสียบหนักมาก
อืม อือฮึ โอ้โหแล้วพอกลับมาเป็นยังไงบ้าง
ก็เรียกต้องเรียกหลายอย่างเรียกความมั่นใจเรียกแรงอะไรอย่างเงี้ยเหนื่อยเหนื่อยกว่าเพื่อน
อือฮึ อือฮึ โอ้
ครับ
สุดท้ายแล้วก็ได้รับการพิสูจน์นะ
ใช่
ได้รับการ ไว้วางใจได้ลงสนามอย่างต่อเนื่อง
ครับ
สุดท้ายฮะก็มาอยู่กับเชียงใหม่ เอฟ ซี ในเลกสองในที่สุด
ครับ
โอ้ พอแวบแรกที่รู้ว่า <laughs> จะได้ไปอยู่เชียงใหม่รู้สึกยังไง
ก็ตื่นเต้นนะครับ
อือฮึ
เพราะว่าได้เป็นการขึ้นเลื่อนชั้น
อือฮึ
ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งครับ
อือฮึ
ได้เจอ รุ่นพี่ที่เป็นมืออาชีพ
อืม
มาก
ครับ และสิ่งหนึ่งครับผู้ชมที่ ผมต้องบอกว่าตั้งข้อสังเกตนะฮะก็คือการมาของน้องปอนเนี่ยทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนตัวนะฮะของเชียงใหม่ เอฟ ซี โดยโค้ชโชคของเราเนี่ยโดยเฉพาะในแดนกลาง น้องปอนเนี่ยน่าจะเป็นคนแรก ที่ถูกส่งลงสนาม จากบรรดาดาวรุ่งหกคนที่มาในเลกสองเนี่ยตอนนี้น่าจะเป็นเจ้าตัวที่ได้ลงเล่นบ่อยกว่าใครแล้วนะคิดว่าเพราะอะไรฮะเราถึงมักจะได้รับโอกาสก่อนใครเลยเวลาเปลี่ยนตัวเนี่ย
ผม
ถ้าให้เดาใจพี่โชคเนี่ย
ก็น่า น่าจะเป็นการมุ่งมั่นในการซ้อมแล้วความสภาพความฟิตด้วยนะครับ
อืมฮึ อืมฮึ
เพราะว่ากองกลางต้องใช้
ใช่ไหม
ใช่การไล่บอลการ เนี่ยครับตัดเกม
แสดงว่าเราได้เป็นสไตล์แบบนั้น
ใช่ครับ
ปอนที่ว่าจุดเด่นของปอนคืออะไร
ก็ผมว่าการไล่บอลนะครับหมายถึงว่าการตัดบอล
อืมอืมครับ วิ่งเข้าไปหาไม่เจอไหมนะวิ่งวิ่ง
ขายาวเขาขายาวเขา
ใช่ไหม แล้วสิ่งที่พยายามจะปรับปรุงแก้ไขตรงนี้นะสำหรับเรื่องในสนาม
ก็จะเป็นการ มุมมองในการเล่นมากกว่าครับ
อืม
ให้มันดีขึ้น
ใช่ไหมครับ
ครับ
จาก สามสี่ สโมสรที่เล่นมาเนี่ย คิดว่า ช่วงไหนที่น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ที่ดีที่สุดคือเป็นจุดพีคสุดๆของเจ้าตัวและผลงานตอนนั้น
อืม
ถ้าให้นึกถึงก็คือ
ก็รังสิตนี่แหละครับ
อืมฮึ
ประมาณปีสองพันสิบห้าครับ
อืมฮึเป็นยังไงฮะช่วงนั้น
โอ้ช่วงนั้นถือว่าก็ลงต่อเนื่องเลยครับความมั่นใจก็
ใช่ไหม
มีครับมี
สไตล์ของปอนี่เป็นกลางประเภทเชื่อมเกมหรือตัดเกมหรือรุกรับอะไรยังไง
อืมถ้าเล่นอยู่ที่รังสิตแต่ก่อนนะเป็นเชื่อมเกมครับ
อือฮึ
จะเชื่อมมาก
อ๋อ พอได้มาเห็นพี่ๆเชียงใหม่ เอฟ ซี นะฮะแต่ละคนโอ้โหดีกรีเรียกว่านะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างที่ได้ร่วมทีมกับพี่ๆเหล่านี้
ก็ มีความตื่นเต้นนะ
อือฮึ
แล้วก็ ถือว่า รับประสบการณ์จากเขามาอีกทีครับ
อืม
ครับ
ครับ แน่นอนว่าเราอาจจะสนิทกับบรรดาหกดาวรุ่งที่ขึ้นมาอยู่เชียงใหม่ด้วยกันนะแต่ถ้าให้เลือกพี่ๆในทีมที่ค่อนข้างจะคุยเยอะกว่าคนอื่นหน่อยหรือว่าสนิทหรือว่าเอ๊ะเขาชอบมาสอนมาอะไรหรือว่ายึดเป็นไอดอล
ใช่ครับ
ปอนนึกถึงใครครับ
ก็เฮียต้นเลยครับ
อ้าว
ซึ่งก็สนิทสนิทมาก่อนแล้วเขาก็
พี่ต้นทศพลชมเชยเอง ก็อยู่ด้วยกันมาก่อน
คุยแนะนำตลอดครับ
อื
ครับ
ม
อืม
พี่โชคล่ะอ่าได้มีการคุยอะไรเป็นพิเศษไหมเพราะว่าด้วยสไตล์การทำทีมของโค้ชโชคทวีเป็นทราบกันดีว่าค่อนข้างจะให้โอกาสดาวรุ่งอยู่พอสมควรเป็นไงบ้างครับ
พี่พี่โชคแกก็สอนบอกตำแหน่งนี้เล่นอย่างนี้นะครับ
อืม
เออครับ
ก็คือพยายามจะให้โอกาสแต่ยังไม่ถึงกับปล่อยลงน้ำเต็มที่ต้องค่อยเรียนรู้เกมไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะพูดถึงเป้าหมายของตัวเองหน่อยในฤดูกาลนี้แล้วก็ด้วยความที่อายุยังน้อยนะยังมีโอกาส พัฒนาได้อีกเยอะเลยเราวาง อนาคตไว้ยังไงบ้างครับ
ก็ นี่ก็เป็นขั้นขั้นที่ก่อนที่จะขึ้นไปไทยลีกครับ
อืมฮึ
ก็ จะรับประสบการณ์ให้มากที่สุดครับใน
อืมฮึ
ดิวิชั่นหนึ่งครับ
อืมฮึ
แล้วก็ ทำเต็มที่ครับเพื่อ
อืมฮึ
เชียงใหม่ครับ
อ่า
ครับ
ถ้าเป็นไม่ได้ก็อยากจะอยู่ที่นี่ต่อแหละนะ
ก็อยู่ครับ
อ่าก่อนจากกันไปครับเดี๋ยวให้น้องปอนนะธนพงษ์บุญทับนะมิดฟิลด์ดาวรุ่งผู้แบบมีร่างกายแข็งแกร่งตัวใหญ่มากนะฮะเห็นครั้งแรกเนี่ยว่าโอ้โหยักษ์ที่ไหนนะฮะก็เล่นในทั้งกองกลางแล้วถอยไปยืนเซนเตอร์ได้ไหม
ก็พี่โชคก็เวลาลงทีมก็จับมายืนเซนเตอร์หมดเลย
นั่นไงโอ้โหเหมือนได้นักเตะ two in one หมดเลยนะฮะอ่ะฝากถึงแฟนๆหน่อยครับกับการมาอยู่ถ้ำพยัคฆ์ล้านนาในเลกที่สองนี้อยากจะพูดอะไรอยากฝากตัวแฟนบอลยังไงเชิญนะครับ
ก็ ถ้าได้โอกาสลงก็จะทำให้เต็มที่ครับเพื่อชาวเชียงใหม่ครับเพื่อให้ คนเชียงใหม่มีรอยยิ้มตลอดเวลามาสนามครับ
ยิ้มเลยเห็นปอนลงแล้วยิ้มเลยนะ
<laughs> ใช่ครับผลการแข่งขันดี
อ่ะแล้ว นิดนึงพูดถึง บิ๊กแมตช์ในบ้านนะที่หลายๆคนค่อนข้างจะให้ความสนใจนะ
ครับ
เกมเจอชลบุรีกับเมืองทองนะ มีอะไรจะพูดถึงเกมสองเกมนี้ไหม
ก็เป็นเกมที่ใหญ่อยู่นะครับ
อืม
ก็ ทุกคนในทีมก็ตั้งใจที่เอาชนะให้ได้ครับเพื่อ
อืม
เพื่อเชียงใหม่ครับ
นะ
ครับเป็นโอกาสที่ดีที่แบบ มันจะได้บูมเลยถ้าชนะ
ใช่
ครับ
ซึ่งก็ไม่แน่นะฮะเราอาจจะเห็นชื่อของน้องปอนธนพงษ์บุญทับ เป็นหนึ่งในสิบเอ็ดคนแล้วอาจจะถูกเปลี่ยนตรงมาในสองเกมดังกล่าวก็ได้เพราะว่าอย่างที่ทราบมาดีว่าเรามีโปรแกรมต้องเตะถึงสี่นัดในรอบสิบเอ็ดวันซึ่งพี่โชคก็บอกอยู่แล้วจะต้องมีการปรับเปลี่ยนแน่นอนเพราะว่าต้องมีการ rotation ก็ด้วยเพราะว่าโปรแกรมนั้นค่อนข้างจะหนักหนาเอาเรื่องอยู่เหมือนกันโอเคฮะก็วันนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยนะฮะน้องปอนแล้วก็ต้องฝากคุณผู้ชมแฟนบอลชาวเชียงใหม่นะต้องช่วยกันให้กำลังใจน้องให้โอกาสน้องนะก็ต้องดูกันต่อไปว่าเชียงใหม่ เอฟ ซี นะว่าได้ของดีจริงอายุยังน้อยนะอนาคตไกลมากแล้วก็ ทุกอย่างนี่คือพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็สู้อย่างแน่นอนนะคนนี้ฮะถือว่าเชียงใหม่ได้ของดีนะเด็กหนุ่มจากลพบุรีฮะธนพงษ์บุญทับครับผม
โอเคครับ